ครับขอขออนุญาตท่านประธานสารัตครับให้นักศึกษาเปิดกล้องได้ไหมครับอยากเห็นหน้านักศึกษาครับตื่นเต้นจริงครับ สวัสดีครับ ได้ยินครับ ครับได้ยินแล้วครับ สวัสดีครับอ่าสวัสดีท่านประธานสาขานะครับ สวัสดีท่านอาจารย์นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาพละศึกษา ปีหนึ่งนะครับจำไว้นะครับของเราก็คือรหัสหกสามนะครับ เวลาใครถามก็คือเราพละรุ่นไหนรุ่นรหัสหกสาม รู้เรื่องนะครับ แล้วก็ของเราจะมีสองหมู่นะครับ หมู่แรก อาจารย์ที่ปรึกษาครับก็คืออาจารย์ดรสารัตน์ดีงามนะครับ แล้วก็หมู่ที่สองนะครับ อาจารย์ Wattanapong On-num ก็คือผมนะครับ เรียกง่ายก็คืออาจารย์อ๋องดี้สิบเอ็ดนะครับ ขออนุญาต ย้อนกลับไป ตั้งแต่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ชแลมบุญลุ่มนะครับ ตอนนี้นะครับให้เราเตรียมความพร้อมเตรียมร่างกายนะครับ เพราะจะเจอกับ อาจารย์ทุกๆท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสมรรถภาพทางกายนะครับ ไปเทสดูครับง่ายๆว่าเราวิ่งต่อเนื่องได้ไหมครึ่งชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าสมรรถภาพของพวกเราเนี่ยที่สอบเข้ามาเนี่ยแต่ละคนก็มีสมรรถภาพกีฬาเฉพาะด้านนะครับ เชื่อว่าทำได้ แต่ขอให้รักษาการวิ่งต่อเนื่องเนี่ยไปถึงจนจบ ปีสี่เลยนะครับ ให้ทุกคนทำให้ได้นะครับ อันที่สองนะครับ เรื่องการเตรียมตัวเพื่อป้องกันเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า นะครับ อย่างที่ท่านอาจารย์สุวรรณีธุระแพงนะครับ ท่านบอกไว้ เพราะฉะนั้น ให้ป้องกันตามที่ ท่านบอกนะครับ แล้วก็ของผมนะครับก่อนจะพูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับอยากจะบอกนะครับรุ่นเราถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับที่ ท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ท่านอาจารย์ทุกท่านเนี่ย จัดสรรงบประมาณนะครับถือว่าเป็นงบประมาณพัฒนานักศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับผมขออนุญาตวันนี้มาถึงที่ห้องเก็บของนะครับนี่ครับ โทรโข่งนะครับการใช้นะครับ ลูกบาสอุปกรณ์ต่างๆเห็นไหมครับทุกคนนะครับ สาขาพละนะครับปีนี้จะเป็น รุ่นแรกนะครับที่มีอุปกรณ์ครบครันนะครับอย่างละสามชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ทุกท่านเนี่ยจัดสรรงบประมาณส่วนกลางให้เพราะฉะนั้นให้ทุกคนรับปากในการช่วยกันดูแลอุปกรณ์นะครับยืมคืนไม่มียืมปุ๊บเอากลับบ้านไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ให้กับปีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะพูดแบบนี้กับทุกๆปีเพราะอุปกรณ์ใช้ได้ทุก ปีของสาขาพละศึกษาเรานะครับแล้วก็เรื่องการแต่งกายเรื่องทรงผมนะครับ เสื้อไม่ออกนอกกางเกงนะครับเสื้อไม่ออกนอกกางเกงนะครับแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันนะครับ เริ่มเลยนะครับก็คือ ถ้าไปที่อ่ะโคจรนะครับอย่างเช่น อ่าผมเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่ขึ้นโรงพักนะครับขึ้นโรงขึ้นศาลน่าจะมากที่สุดในสาขานะครับเพราะท่านประธานมอบหมายให้เรื่อง อ่าความประพฤติของนักศึกษานะครับเพราะฉะนั้น ปีหนึ่งนะครับ ขอให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของมหาวิทยาลัยนะครับและให้ระลึกถึงตอนนี้เราเป็นลูกพระบดีแล้วครับทำอะไรให้คิดถึงว่าข้างหลังเสื้อเราปักเป็นสาขาวิชาพละศึกษานะครับทำอะไรก็คือต้องนึกถึงสาขา นึกถึงครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็ทำหน้าที่ตามที่ผู้ปกครองนะครับส่งให้มาเรียนให้จบนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตพูดประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องการคบเพื่อนนะครับ หนึ่งเรานะครับคบเพื่อนนะครับเดี๋ยวได้ดูแลนะครับซึ่งกันและกันนะครับเพื่อนช่วยเพื่อนแต่ก่อนเพื่อนช่วยเราต้อง ช่วยตนเองก่อนนะครับเราต้องช่วยตนเองก่อนอย่างที่อาจารย์สุวรรณีธุระแพงบอกนะครับเรื่องการลงทะเบียนนะครับผมเคยมีปัญหาเกี่ยวกับให้เพื่อนฝากลงทะเบียนแล้วเพื่อนลงทะเบียนผิด ผมนะครับก็เรียนเหมือนเพื่อนเกรดออกแต่ผมไม่ออกนะครับก็ทำให้จบช้านะครับอันนี้ก็คือประสบการณ์เพราะฉะนั้นต้องดูแลตนเองให้ถูกต้องลงทะเบียนให้ถูกต้องนะครับก่อนฝากเพื่อนดูแลตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับเราจากอ้อมอกพ่อแม่มานะครับเรื่องสำคัญก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับบางคนเอาเงินจากพ่อแม่มาบอกว่าจะจ่ายค่าเทอมจะรายงานตัวจะจ่ายค่าหอแต่ดันเอาไปทำอย่างอื่นนะครับเพราะฉะนั้นจะเกิดปัญหายิ่งเทอมหนึ่งผ่านไปเทอมสองผ่านไปเทอมสามผ่านไปก็จะเกิดปัญหากับตัวเองซึ่งเรื่องนี้ผมก็เกิดขึ้นในชีวิตสมัยเรียนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ปีหนึ่งครับไม่ต้องทดลองไม่ต้องลิ้มลองนี่ครับคนมีประสบการณ์มาพูดให้ฟังแล้วเพราะฉะนั้นอย่าให้มีปัญหาเรื่องนี้นะครับถ้าพ่อแม่มาที่สาขามีปัญหากับเพื่อนนู่นนี่นั่นโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องปัจจัยนะครับเพราะฉะนั้นให้เราดูแลรัดกุมเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับและที่สำคัญก็คือซื่อสัตย์และที่สำคัญเจอรุ่นพี่เจออาจารย์เจออาจารย์ทุกสาขานะครับพลักษาจุดเด่นนะครับท่านอธิการท่านผู้บริหารแล้วก็ทุกๆอาจารย์ทุกๆท่านแล้วก็สายสนับสนุนบุคลากรเขาบอกว่าพลักษาเป็นสาขาที่น่ารักที่สุดเคารพกติกาให้ความร่วมมือและมีจิตอาสามากที่สุดเพราะฉะนั้นรุ่นพี่เราคณาจารย์เราทำมาแล้วนะครับให้เรารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีนี้ต่อไปขอให้ทุกคนเปิดไมค์แล้วตอบว่ารับทราบครับครับขอบคุณมากครับท่านประธานขอบคุณมากครับ นี่สงสัยทางห้องส่งนี่ยังเนี่ยอ่ะระหว่างรอนะครับ นี่ครับ ผมแต่งตัวพร้อมครับ เมื่อกี้ท่านผศแชล่มบอกบ่ายสามจะมีปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับ ถ้าปีหนึ่ง ถ้าปีหนึ่งสนใจนะครับ บ่ายสามนะครับ จะมี อ่า ทีวีจะมีอ่ากรมประชาสัมพันธ์มาถ่ายสาขาเรานะครับ เห็นไหมครับ เป็นสาขาแรกที่ทำประชาสัมพันธ์เลยนะ ถ้าใครสนใจก็มาออกกำลังกายที่สนามที่อาจารย์พงษ์พันธ์บอกได้นะครับ โอเคครับ ส่งไปถึงห้องส่งครับ ครับ อ๋อ มีหลายเคสนะครับ มีหลายคนก็มีหนึ่งมีสายเขียวสองการพนันสามโดนจับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ขับขี่หมวกกันน็อกครับ อ่า ประมาณนี้ก่อนนะ โอเคครับ อ่า อย่าให้เจอนะ ปีหนึ่งถ้าเข้านี่ออกเลยนะ จบนะครับ โอเค อ่า ระหว่างรอทุกคนเห็นหน้าจอไหมครับ